สวัสดีครับ วันนี้พบกับบูเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้บูอยู่ฝั่งสาขา 2 นะครับ เสรีไทย 95 นะ อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเสรีรักษ์คัดมาให้แล้วครับสำหรับตัวนี้ผ่อนแค่เพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้น Altis 1.6G ปี 2017 นะครับ ราคาผ่อนง่ายๆต่อเดือน เราไปชมกันครับว่าเส้นสายของคันนี้จะเป็นยังไง ไปชมคลิปเต็มกันครับ Altis คันนี้ไฟหน้ามาเป็นไฟของฮาโลเจนนะครับ ตัดด้วยตัวโครเมียมกระจังหน้าเป็นสีดำนะครับ ตัวลายล้อแม็กเป็นลายล้อเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นสีรมดำนะครับ ตัวยางตัวนี้เป็นปี 22 เอาออกไปวิ่งกันได้แบบสบายๆ ง่าย ๆ เลยนะครับ ตัวยาง ตัวกระจกข้างเป็นตัวพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ คิ้วกันสาดมาให้ครบทั้ง 4 ด้านนะ ตัวเบ้ามือนี่สามารถกดเปิดล็อกได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชมด้านในกันบ้างว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยเจ้าตัวปี 2017 นะ จะเป็นยังไงอ่ะเรามาดูตัวน็อตนะครับ ตัวน็อตตัวยึดต่างๆ ยังเหมือนเดิมนะครับ มีสติกเกอร์ติดมาให้ตัวท่อตัวยางไม่ฉีกขาดนะครับร่องรอยต่างๆ ตรงนี้ไม่มีเลยนะครับ หมดกังวลได้เลยนะครับ สติกเกอร์บอกโมเดลรถนะคะ มีมาให้ด้วย ตัวนี้ไม่มีแกะออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวยึดนะครับ เป็นของสีแท้สีเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นตัวชุบมาจากโรงงานนะ เราไม่มีการมาพ่นทับนะครับ สีตัวนี้ ตัวน็อตดูเหลี่ยมคมของเขา เหลี่ยมคมยังถือว่ายังคมๆอยู่เลยนะทุกคน เราไปดูตัวสีตัวอะไรลูบไปนี่ยังลื่นๆ ไม่มีสะเก็ดสี ไม่มีสะเก็ดเม็ดสีลื่นแบบให้ติดขัดเลยนะครับ ตัวยึดด้านล่างเช่นกันครับ เป็นตัวชุบสีเหมือนกันนะครับเราไปดูโครงสร้างทางด้านหลังกันต่อนะครับ สำหรับโครงสร้างทางด้านหลังผู้โดยสารนะ อย่างที่บอกไปตัวยึดนะครับ ยังใช้งานได้ดี ประตูเนี่ยเวลาปิดเปิดเนี่ยยังเสียงยังดีอยู่เลยนะครับ ไม่เสียงกองแก๊งนะ ตัวยึดต่างๆนะครับสังเกตกันไปเลยง่ายๆ โครงสร้างด้านข้างนี่ถือว่า ไม่มี ตัวไหนให้แบบสะกิดตา แบบว่าให้คุณพี่ดูแล้วแบบ กังวลใจเลยนะครับ เรามาดูตัวยางตัวนี้ยังแน่นอยู่เลยนะ ถอดไม่ได้นะครับ ยังแน่นยังดึงดึงดึงไม่ออกเลยแน่นแบบแน่นมากๆนะครับไปเราไปดูสำหรับตัวด้านหลัง ไฟท้ายกันบ้างนะครับ ตัวไฟท้ายอันนี้จะเป็นตัวไฟ LED นะครับ ทั้งสองข้าง ระบบไฟต่างๆ ยังใช้ได้ครบเหมือนเดิม ตัวนี้จะยังไม่มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ยังไม่มีเซ็นเซอร์นะ เราไปดูโครงสร้างทางด้านหลังกันบ้าง ว่าจะเป็นยังไงลืมบอกไปว่า ตัวนี้สามารถเปิดด้านหลังได้จากตัวรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโช้คตัวอะไรขึ้นมาแบบดีๆเลยนะ ไม่มีแบบติดขัดหรือว่าเสียงออดแอดให้รำคาญใจนะครับ เรามาดูสังเกตพรมสักหลาด ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ คือด้านหลังนี่คือพื้นที่กว้างมากๆใส่ของได้แบบจุๆเลยนะครับทุกคนไม่มีรอยฉีกขาดทั้งสิ้นเรามาดูทางด้านซ้ายกันบ้างครับโครงสร้างทางด้านซ้ายรางน้ำสีน่ะจะเห็นได้เลยว่าสีจะต่างจากตัวรถด้านนอกนะคะเพราะว่า ทางด้านในเนี่ยจะเป็นสีแบบสีด้านนะครับลูบไปเนี่ยยังไม่มีรอยสะเก็ดหรือว่ามองจากตาเปล่านะครับไม่มีเม็ดสีให้มารำคาญใจแน่นอนนะครับตัวไฟอันนี้เป็นตัวไฟแท้เดิมจากโรงงานนะครับไม่มีแตกร้าวนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะ ตัวน็อตตัวอะไรต่างๆทั้งสองด้านซ้ายขวานะครับยังไม่มีรอย งัดแงะหรือไขเนาะตัวไฟเช่นเดียวกันครับเหมือนกันเลยทั้งสองข้างระบบไฟใช้งานได้ ปกติเลยนะเข้าปกติไม่มีดับไม่มีไม่ติดนะถ้ามีตรงนี้ขึ้นมาเราจะทำการแก้ไขให้แน่นอนนะครับเราดูรางน้ำต่างๆเนาะ ดูโครงสร้างครับทุกคนโครงสร้างตัวน็อตต่างๆนะครับ ยังเป็นมุมเป็นเหลี่ยมเป็นสันอยู่เลยนะตัวสีไม่พ่นทับนะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานแน่นอนตัวกิ๊บต่างๆตัวยึดตัวกันความร้อนไม่ฉีกขาดนะครับ ตัวกิ๊บมีครบหมดให้ทุกจุดเลยนะ ไม่มีแม้แต่รอยครับเราไปดูสำหรับตัวยางอะไหล่กันบ้างโอเค ตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับเป็นตัวยางล้อกระทะนะครับมีแม่แรงแล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานในการเปลี่ยนยางนะครับโครงสร้างทางด้านหลังตัวนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บงานกันอีกทีให้เอาออกไปเนี้ยบกว่านี้แน่นอนครับคุณพี่แต่ว่า จากที่คุณพี่เห็นนี่คือมันเป็นการใช้งานมาเบื้องต้นแล้วเนาะรถมือสองก็ต้องมีการใช้งานบ้างแต่ว่าเราไม่เอาออกไปสภาพนี้แน่นอนนะครับ ละรอยต่างๆสีต่างๆนี่คือแบบรับประกันเลยว่าคันนี้ถูกใช้งานมา ระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าสภาพโครงสร้างยังสวยอยู่เลยนะครับคุณพี่เพราะว่ารถของเราเป็นรถของหน่วยงานนะครับ ที่ ปลดระวางออกมาแล้วเรานำมาขายคุณภาพรถก็จะดีเป็นพิเศษนะครับอ่ะ เรามาดูโครงสร้างทางด้านขวาฝั่งผู้โดยสารด้านหลังกันนะครับอ่ะดูนะครับโครงสร้างต่างๆนะครับรอยน็อตรอยอะไรนะเราดูกันแบบ เรื่อยๆนะครับไปเราดูรอยด้านข้างที่แบบเป็นจุดที่จะต้องระมัดระวังที่สุดเพราะว่าในการก้าวขึ้นลงเนี่ยมีโอกาสที่จะมีรอยเยอะที่สุดแต่ไม่มีเลยนะครับตัวน็อตตัวอะไรต่างๆด้านในสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะจะเป็นเบาะสีครีมมาจากโรงงานนะคะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยเปื้อนหรืออะไรทั้งสิ้นไม่มีรอยด่างด้วยนะครับสำหรับตรงกลางจะมีสายชาร์จ USB มาให้ 2 จุดนะครับ มีพรมมีอะไรมาให้แล้วเนาะ เราไปดูโครงสร้างทางด้านหน้ากันบ้างครับสำหรับโครงสร้างทางด้านหน้า ฝั่งคนขับเนาะโอ้ยประตูเปิดกว้างมาก ดูตัวน็อตตัวอะไรกันไป ดูกันไปเรื่อยๆ ยาวๆเลยครับคุณพี่ ตัวยางตัวอะไรเหมือนเดิมทุกจุดนะ สติกเกอร์ทางด้านหลังก็มีมาให้นะครับ ตัวนี้ตัวเบาะจะเป็นตัวหุยคุณพี่ อ๋อ ตัวเบาะจะยังเป็น manual นะครับ ตกใจนึกว่าเป็นตัวไฟฟ้าแล้วคือแบบจะดีเกินนะครับ ตัวนี้จะเป็นยังเป็นตัว manual นะครับ ตัวเบาะโห ไม่มีสีด่างพร้อยใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เรามาดูฝั่งตัวประตูกันบ้าง ตัดมากับสีครีมเหมือนกันครับดำครีมเป็นสี two-tone เข้ากันได้ดีเนาะ ตัวนี้จะยังเป็นตัวหนังแล้วหุ้มเบาะหนังแล้วนะครับ เรียบร้อยตัวนี้ ตัวออโต้กระจกด้านหน้านะคะ เปิดปิดล็อกปกติทั่วไปนะครับ โอเค เราไปดูสำหรับด้านในกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นตัวปุ่ม Push Start มีมาให้แล้วนะสำหรับเจ้าคันนี้ ไปเราไปดูกัน เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทรถให้ฟังกันครับว่าเสียงของเขาเนี่ยจะเป็นยังไง ไปดูกันครับ เป็นไง เสียงนี่คือยังแน่นๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงวิทยุนิดนึงนะ เสียงยังแบบแน่นๆ ดูแบบโหคุณพี่หน้าปัดหน้าจอ ระบบไฟขึ้นครบหมดนะครับ เป็นหน้าจออนาล็อกนะครับสำหรับตัวนี้ มีตรงกลางมีตัวบอกเวลามาให้นะครับ หน้าจอตัวนี้จะยังไม่ได้เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ จะบอกเลยว่าเสียงยังแน่น ๆ อยู่เลยนะ ตัว volume ตัวอะไรต่างๆ กดไปเนี่ยสัมผัสไปนี่คือถือว่าแบบใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ผิดเพี้ยนไม่สรวนนะครับ คุณพี่ดูจากที่น้องกดนะ ตัวไฟขอทางตัวนี้มีมาให้ครบสามารถเสียบสาย USB ได้ด้วยนะ ก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะกับราคาประมาณนี้ ตัวแอร์จะยังเป็นตัวหมุนนะครับ ยังไม่ได้เป็นตัวดิจิตอลนะครับ แต่เอาออกไปไม่มีความกังวลใจเลยครับ คุณพี่ยิ่งหมุนเนี่ยยิ่งดีจริง ๆ ตัวชาร์จมีมาให้แล้ว ช่องเก็บของมีมาให้เกียร์ออโต้นะครับ อันนี้ตัวแก้วจะใส่เป็นแก้ว 22 ออนซ์ได้นะครับ ขนาดประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค ขวดน้ำหนึ่งขวดใส่ได้แบบสบายๆนะครับ ลองดูเส้นสายทางด้านผู้โดยสารทางด้านหน้ากันบ้างนะครับ สีเนี่ย สีแบบสวยเลย สวยเลยแบบไม่มีคำบรรยายคำไหนนะครับ แอร์ยังเย็นฉ่ำลมแรง ลมพัดลมนี่แรงมากๆนะครับ พวงมาลัยเป็นตัว multifunction ควบคุมตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มเสียงนะครับตัวควบคุมวิทยุนะครับ จะมีอยู่แค่ด้านเดียวนะสำหรับคันนี้ สำหรับด้านใน ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับด้านในตัว Altis 1.6G นะ เดี๋ยวเราไปดูสำหรับตัวเครื่องกันบ้าง ที่เราสตาร์ทไปข้างต้นเมื่อกี้คุณพี่จะได้ยินเลยว่าการสตาร์ทเนี่ยคือเครื่องยังแบบนิ่มๆนิ่งๆกันอยู่เลย เราไปดูโครงสร้างเดิมของเขาว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันครับ เรามาดูกันต่อสำหรับตัวเครื่องครับ จากที่น้องสตาร์ทรถไปเมื่อกี้ จะได้ยินกันเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยยังนิ่งๆนิ่มๆกันอยู่เลยนะครับสำหรับตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นตัว4สูบนะ ตัวแบตเตอรี่ตัว mark ต่างๆ มาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ คุณพี่ลองดูตัวยางตัวอะไรไม่มีฉีกขาดนะครับ ยังใหม่อยู่เลยนะ โครงสร้างทางด้านขวานะครับลายเม็ดอาร์คมีมาให้ครบหมดเลยทุกจุดนะครับ โครงสร้างตัวน็อตตัวอะไรนะครับ ยังดูใหม่อยู่เลยนะ ตัวน็อตไม่มีการไขหรือขันนะครับ เราไปดูตัวฝากระโปรงกันครับ ฝากระโปรง จุดต่างๆนะครับ ตัวนี้สำคัญเลยครับ ถ้าเราจะสังเกตได้ยังไงว่ารถมือสอง ตัวนี้มันยังแท้ยังเดิมไหมจุดสำคัญดูตรงนี้เลยครับ ถ้าปกติแล้วถ้ามีการเปลี่ยนเนี่ยสีตัวนี้เขาจะพ่นทับนะครับเราจะไม่เห็นเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับ เครื่องหมายมกต่างๆสติกเกอร์มีครบหมดนะครับ ตัวสีน่าจะเป็นสีด้านนะทุกคนสีแบบ ลูบไปยังลื่นๆยังลื่นนิ่มๆอยู่เลยเนาะ เรามาดูโครงสร้างทางด้านซ้ายกันครับ สำหรับโครงสร้างทางด้านซ้ายเช่นกันครับ ตัวน็อตต่างๆ เห็นกันได้ชัดเลยว่า ตัวมุมตัวเหลี่ยมยังอยู่ครบนะครับ ลายเม็ดอาร์ตมีมาครบหมดแล้วนะครับ ของเหลวต่างๆ คุณพี่ไม่ต้องกังวลใจไปครับ ใครที่สนใจคันนี้หรืออยากได้คันนี้ก่อนส่งมอบ เรามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เบื้องต้นแล้วนะครับ ของเหลวต่างๆ จะ ทำการเปลี่ยนให้หรือเติมให้อยู่ในความพอดีของเขานะครับ ตัวแบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นตัวลูกใหม่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าคันไหนแบตเตอรี่เป็นตัวลูกเก่าเนี่ย บูจะเปลี่ยนยกลูกให้เลยเป็นตัวใหม่เนาะ ขับออกไปไม่ต้องกังวลเลยว่ารถจะดับ เนาะใช้งานกันแบบยาวๆกันได้เลย หรือ ใครพี่ผู้หญิงเนาะที่แบบกลัวกังวลจริงๆ เรามีบริการรถสไลด์ให้ด้วยนะครับ ตลอด 1 ปีเต็มเรียกได้ไม่จำกัดครั้งนะ เรียกได้ทุก 77 จังหวัด ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ เรามีบริการให้ อันนี้น้องบูแถมไปให้แน่นอนครับ แล้วก็ยังมี warranty จากศูนย์ให้จากบริษัทของเราให้อีกด้วยนะครับ ตัว warranty นี้อยู่ได้ 30 วันนะครับ ถ้าพี่เอารถออกไป รถมีการเสีย หรือว่าดับกลางทางยังไงก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับรถ เราจะ warranty ให้เลยครับ โทรเข้ามาหาบู แล้วก็เอารถเข้ามาทำกับบู ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถสีขาว Toyota Altis 1.6G สีขาวบอกเลยว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับ แล้วราคาผ่อนเนี่ยถือว่าดีมากๆ แค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เลขไมล์วิ่งไปแค่ 50,000 กว่าโลนะสำหรับใครที่ชอบเจ้าตัวนี้ชอบเจ้าคันนี้ อย่าลืมทักแชทหรือ inbox โทรมา 085-834-0198 ติดต่อบูได้เลยนะครับ ยังไงใครมีเครดิตดีสามารถทำฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota คันนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้ ใครที่อยากเข้ามาดูตัวจริง บูยินดีให้บริการนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะมีคันไหนมาให้ชมกันบ้างนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ